ต่อนะครับ ก็ ตรงหน้าของเราก็มี เครื่องเคียงอีกนะฮะพี่แก้วเครื่องเคียงนี้ได้นะฮะ เครื่องเคียงได้เป็นขิงนะครับเนี่ยใช่ไหม ขิง
อะไรเกลือ
น่าจะใช้โป
ไอโปหรือเปล่าไม่รู้นะครับชิมนี่ฮะ
ขิงครับ
คุณสุภาพสตรีชิมนี่คะ ขิงป่ะครับอาจารย์
ครับ
อ่าเสิร์ฟด้วย ให้อาริกาโตะ ฟักทองฮะฟักทอง ฟักทอง
ขิงค่ะ เป็นขิงดอง
ศิลปะในการทำอาหาร ขิงดอง
เชฟเชฟ นี่ไงครับนี่ไงครับ หน้า
มิโซะซุป จ่ายทอดสดๆเลยอ้าว เสิร์ฟด้วยอะไรต่อ
ทอดที่ที่ทอดไง
จิ้มนี่ใช่ไหมนี่น้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เขาทานไงฮะจิ้มจิ้มนี่เหรอจิ้มนี่เหรอ
อะไรครับ
มะเขือ
เขาบอกให้ ที่เสิร์ฟมาเนี่ยให้กินให้หมดก่อน ให้เป็นทีละอย่าง
อ่ะเดี๋ยวจิ้ม
แต่มันร้อนค่อยๆ
ฟักทองทอด จิ้ม
เหมือนเมื่อวาน
ร้านนี้ ทอดสดนะฮะก็คือทอดสด อารมณ์สดสด
ลืมกินข้าวเลย
อร่อยค่ะ
เยี่ยม
ไม่ต้องเยอะผม